เวลาเราถอด สายไฟเราก็จะอยู่อย่างนี้ และถ้าเราจะนำมาใช้ใหม่ ก็แค่ดึงเข้ามาแล้วก็เสียบ ใช้เสร็จถอดออก สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำที่แขวนสายไฟนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ไม่ให้เกะกะนะครับ โดยที่ อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะทำก็คือ เป็นฝาขวดน้ำนะครับ เป็นฝาขวดน้ำของยันฮีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นฝาขวดน้ำธรรมดาทั่วไปของอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ มี กาวสองหน้านะครับ แล้วก็มีมีดแล้วก็ค้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เอาฝาขวดน้ำของยันฮี แล้วก็ฝาขวดน้ำทั่วไปมาประกบเข้าด้วยกันครับ เอาละครับทุกคนหลังจากที่เราทำให้ทั้งสองฝาประกบกันได้แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ใช้มีดปาดลงที่ตรงนี้ครับทุกคน โอ้ นี่นะครับ นี่ ให้หูตรงนี้กางออกได้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้กาวสองหน้าติดไปที่ก้นของ ฝาครับ แบบนี้ก็เรียบร้อยครับ และหลังจากนั้นเราก็จะนำไปติดที่ฝาผนังครับ ปกติแล้วนะครับทุกคน เราถอดปลั๊กไฟ แล้วก็ เราก็จะวางเข้าลงนี้นะครับ มันก็จะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือ ใช้สิ่งประดิษฐ์ของเราที่เราทำเมื่อกี้นะครับ แปะเข้าไปครับทุกคน ผมก็จะแปะไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ และจากนั้นเราก็จะคล้องสายไฟใส่ครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เวลาเราถอด สายไฟเราก็จะอยู่อย่างนี้ และถ้าเราจะนำมาใช้ใหม่ ก็แค่ดึงเข้ามาแล้วก็เสียบ ใช้เสร็จถอดออก นี่ครับทุกคน เป็นไงบ้างครับ สิ่งประดิษฐ์ของเราเจ๋งไหมครับ ไม่ต้องไปซื้อ ของ 20-30 บาทตาม ร้านเบ็ดเตล็ดให้มันเปลืองตังค์นะครับ อะไรที่เราประหยัดได้เราก็ต้องประหยัดนะครับ ฝาขวดน้ำที่เราทิ้งถังขยะ เรามองว่ามันไร้ค่า แต่ที่จริงแล้วมันไม่ ไร้ค่าเลยนะครับ เพียงแค่เรา รู้จัก DIY เขาประดิษฐ์เขาขึ้นมานะครับ แล้วเขาก็สวยด้วยนะครับเนี่ยครับเก๋ไก๋นะครับ เนี่ยเหมือนกับเราซื้อมาตามร้านเบ็ดเตล็ดทั่วไปเลยนะครับ เอาละครับทุกคนถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ และเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ